เปิดคิวงานยูกิไหทองคำหลังจากที่นายห้างประจักษ์ชัยออกรถตู้ป้ายแดงให้แทบไม่มีเวลาหายใจ ก็ต้องบอกว่าปังไม่ไหวกันเลยทีเดียวสำหรับยูกิไหทองคำหลังจากที่อาจารย์ประจักษ์ชัยได้ทำการออกรถตู้ป้ายแดงเรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้ประกาศต้อนรับยูกิเพ็ญผกาอดีตนางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นสู่ค่ายไหทองคำหลังสาวน้อยลาออกจากหมอลำคณะเสียงวิหกก่อนที่นายห้างประจักษ์ชัยนั้นจะหลุดปากมีเซอร์ไพรส์ใหญ่จับตามองยูกิเพ็ญผกาลำไยไหทองคำได้เจอกันบนเวทีเดียวกันครั้งแรกที่กรุงเทพและในเวลาต่อมานายห้างประจักษ์ชัยก็ได้ทุ่มสุดตัวออกรถตู้ป้ายแดงให้ยูกิหลังตัดสินใจซบค่ายไหทองคำนี่แหละคนจริงไม่พูดเยอะโดยงานนี้นายห้างประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าหาจนได้ป้ายแดงลำไยแอนป้ายแดงยูกิเกียร์ออโต้ทั้งคู่ตกแต่งเสริมสวยอีกสองอาทิตย์ขอบคุณน้องนิวดูแลลูกค้าดีมากโตโยต้าเคมอเตอร์กมสิบสี่รามอินทราล่าสุดก็ต้องบอกว่าปังไม่ไหววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคิวงานของน้องยูกิไหทองคำหลังจากที่นายห้างประจักษ์ชัยได้ออกรถตู้ป้ายแดงให้งานแน่นจนแทบไม่มีเวลาหายใจกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมโดยยูกิได้โพสต์อัปเดตคิวงานเดือนมีนาคมที่แน่นจนถึงสิ้นเดือนว่าอัปเดตคิวงานล่าสุดนะคะขอบคุณผู้จัดและเจ้าภาพทุกๆท่านที่ให้โอกาสหนูนะคะอยู่ใกล้ที่ไหนอย่าลืมมาเจอกันนะคะ แฮชแท็กคุณยู ขอบคุณเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ